สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ พี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้จะพาเพื่อนมาแกงปลาย่าง นะ เนี่ยพี่สิริพานเพื่อนมาอยู่ที่ ครัวบ้านสวนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่สิริก็ ต้มน้ำไว้แล้ว แล้วก็จะใส่ เครื่อง นี่คือเครื่องที่ พี่สิริโขลกเอาไว้เนาะใช้พริกสด ต้มน้ำแล้วนะ ใช้พริกสดแล้วก็ใช้ เนื้อปลาสดด้วย นะจะได้ข้นๆนะ มีพริกสด แล้วก็กระชาย หัวตะไคร้ ข่าหอมแดงนะคะ ก็มีพริกไทยนิดหน่อยพริกสดก็ใช้พริกในสวนเรานี่แหละมีทั้งพริกขี้หนูพริกกะเหรี่ยง นะ เป็นวิถีบ้านๆง่ายๆนะ พี่ศรีก็จะใส่เนื้อปลาย่างลงไปเลย เราจะต้มให้ กลิ่นหอมของ ความหอมปลาย่างนะคะออกมาก่อน นี่พี่สิริก็ใช้ ใช้หม้อใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำแกงเดือด เราจะต้ม ต้มน้ำแกงเครื่องแกงกับปลาย่างเนาะเพื่อนเนาะ ต้มให้ความหอมของปลาย่างออกมากับน้ำนะ เนี่ยให้เป็นน้ำซุป ต้มจนเนื้อปลานิ่มนะเพื่อนๆนะ เนี่ยต้มไปแบบนี้นะคะ นี่คือผัก ผักอีไลเนาะผักพื้นบ้าน พี่สิริก็ เป็นผักที่ เกิดตามธรรมชาตินะอยู่ตามท้องนาเนี่ย พี่สิริไม่รู้ว่า เพื่อนๆถ้าเป็นเพื่อนที่อยู่ ต่างจังหวัดบ้านนอกบ้านนาเหมือนพี่สิริก็จะเคยรู้จักเนาะเนี่ยแหละผักอีไล นะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะมาทำแกงเลียงเนาะ เป็นแกงเลียงบ้านๆที่ คนที่บ้านนอกบ้านนาก็จะเคยกินเคยรู้จักเนาะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งแพรหนึ่งต้นเนาะเพื่อนๆเนี่ยหนึ่งแพรเนี่ยอันนี้คือจุกของเขา เนี่ย เป็นแบบนี้ ส่วนมากแล้วบ้านพี่สิริก็จะมากินใน เอาคือผักเนี่ยมันจะเกิดในช่วงเวลาหน้าร้อนหน้าแล้งเนาะ แล้วเราก็จะมาแกงกับปลาย่างนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยเราจะไม่ไม่มีปลาสดใช่ไหมคะ เราก็จะมาแกงกับปลาย่างเนี่ยราก ก็ไปปลูกต่อได้นะเพื่อนๆนะ นี่คือกินทั้งทั้งโคนทั้งรากเลยนะ ก็อร่อยนะคะ นี่คือผักอีไรนะเพื่อนๆนะ นี่ก็ น้ำแกงเราเดือดได้ที่แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ เราก็ต้องปรุงรส ปรุงรสให้ออก รสนัวนัว
ฮู้
โอ้ อีไร อีไรนะคะเพื่อนๆคุณไลใส่ลงไปเลย
ชีวิตไม่มีอะไรได้มาง่ายดาย
โอเคยุบบอกก็เอาขึ้นลง เดี๋ยวสินะ ปิดฝา เสร็จแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลย